สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีไก่ทอด ไก่ทอดเป็นอาหารสุดยอดของแมวเหมียวนะคะ วันนี้ Fat Cat BKK นำเสนออาหารแมวคือไก่ทอด ไก่ทอดแบบที่ไม่ใส่เครื่องปรุงอะไรเลยค่ะ แมวเหมียวชอบมากที่สุด ไม่ว่าจะทอดนุ่มๆ หรือว่าไม่ว่าจะทอดแห้งๆ แมวเหมียวก็ชอบค่ะ โดยเฉพาะพี่ทองเอกช่วงเวลาไม่สบายจะต้องกินไก่ทอด เดี๋ยวลองมาดูนะคะ เมื่อคราวที่แล้วเราให้ซาบะไปกินบ้างไม่กินบ้างนะคะ ลองมาดูค่ะ น้ำเงินมาโอ้ยน้ำเงิน น้ำเงินมามาดูแกะไก่เนาะ
เงินชิมไหม
น้ำเงินชิมไหมเอาไม่เอาดีกว่า ไม่เอาดีกว่า รอรอ น้ำเงิน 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 น้ำเงินอยู่ไหน หืม น้ำเงินอยู่ไหนคะลูกหืม รอ นี่กำลังแกะไก่ให้เขาอยู่นะคะ และแล้วก็แกะเสร็จแล้วนะคะ สีชมพูเป็นของน้องน้ำเงินค่ะ สีเขียวเยอะที่สุดเป็นของพี่ทองเอก ส่วนจานเล็กๆนะคะ จะฝอยๆมากที่สุดเป็นของพี่ทองสร้อยค่ะ เพราะว่าพี่ทองสร้อยปากเล็กมากเลย เดี๋ยวลองมาชิมดูนะคะ ให้เขาชิมดูเราเราก็ไปชมกันนะคะ มาแล้วกินข้าวแล้ว โอ้พี่สร้อยกิน พี่สร้อยกินไก่ทอด ต่างกับเมื่อวาน เมื่อวานพอดีทำคลิปนะคะ แล้วพอดีเลนผิดอะค่ะ ก็เลยไม่ได้ให้พี่ๆดู ที่กินปลานะคะ วันนี้ก็กินไก่ทอด ไหนดูน้ำเงิน น้ำเงินสิ น้ำเงินก็กิน น้ำเงินกินไก่ทอดใหญ่เลย กินใหญ่เลยนะคะ ส่วนนี้ใครเอ่ย พี่ทองเอก พี่ทองเอกก็กินนะคะ พี่ทองเอกกินใหญ่เลย อย่างที่บอกนะคะว่าทองเอกชอบไก่ทอดมากๆเลย ช่วงที่เขาไม่สบาย ช่วงที่เราต้องหยอดตา เขาอาจจะรู้สึกขมคอนะคะ เขากินอาหารอะไรไม่ได้เลยสักอย่าง พอเราทำไก่ทอดให้ เขาก็มานั่งกินใหญ่เลย มีคลิปไก่ทอดด้วยค่ะ มองไปไกลๆ น้องนับเงิน เอนจอยใหญ่เลย ส่วนน้ำเงิน น้ำเงินหมดแล้ว อุ้ยทำไมน้ำเงินกินเร็วจังเลยลูก หืม น้ำเงินกินเร็วมากเลยค่ะ ตัวเอกกินต่อ ตอนไหนพี่สร้อย โอ้ มากินกัน อ๋อจับน้ำเงินไว้ใช่ไหมกลัวน้ำเงินมาแย่งทองเอก อ๋อ น้ำเงิน <laughs> น้ำเงิน น้ำเงิน น้ำเงินโดนอุ้มไปแล้วค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมาแย่งพี่ทองเอก เอาเป็นว่ากินกันหมดนะคะ นี่เราเอาน้ำเงินมาอุ้มไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำเงินจะไปแย่งพี่ทองเอกค่ะ เอามาอุ้มไว้ ยังเลียปากแผลบๆอยู่เลย นั่นพี่ทองสร้อยก็นั่งกินอยู่ ดูพี่ทองเอก พี่ทองเอก พี่ทองเอกไปกินจานน้ำเงินต่อ ไปหาต่ออีก โอ้ยชอบมากจริงๆเลย ชอบจริงๆเลยเนี่ย ไปก็กินหมดแล้วนะคะ เตรียมตัวกระโดดลง นี่นับเงิน ไปละ กินข้าวเสร็จก็มานอนในฝาชี เปิดฝาชีทิ้งไว้มานอนเฉยเลย หืม ส่วนนี้ใคร พี่ทองเอก